ยังไม่ตายทั้งต้นหนึ่ง
ครับ
<laughs> ลองไปดูหน่อยฮะเดี๋ยวพักๆผมต้องออกไปข้างนอกอาจารย์
อ๋ออ๋อ
ไปดูทุเรียน
ให้สัมภาษณ์นิดนึง
อ๋อได้ครับได้ครับ
นะ นะ อาจารย์อยู่ที่ไหนครับเนี่ยอยู่
ตรงนี้แหละครับ
ฮะ
ตรงนี้คือ ปากช่องอำเภอปากช่อง
อ๋อ
แต่มันเส้นนี้คือกุกค้า อเมริกาโน่หวานน้อย
ครับ
เย็นนะ
อเมริกาโน่เย็นหวานน้อยนะคะ
ครับ
เอาเป็นมะขามนะคะมะขามโซดานะคะ
อ๋อ
ทานกาแฟครับ
เออไปกินที่อื่นไม่เห็นมีมะขามไม่รู้ น้ำมะขาม
มะขามโซดาต้องลอง
อืม
อาจารย์ต้องลอง
ได้
อืม
แล้วอะไรน้ำมะขามโซดากันนะ
อันนี้ร้อยโท ณัฐวุฒิ
น้ำมะขามโซดากันนะ
อืม
ได้จ้ะมะขามโซดานี่แก้วหนึ่งสองแล้วมะขามโซดาโอเคแล้วของอาจารย์นี่อเมริกาโน่
อืม แบ็คเนี่ย
เย็น
แบ็ค
เดี๋ยวผมต้องขอตัวนะครับ
ได้ได้ได้อาจารย์
เดี๋ยวเชิญนั่งนี่ครับ
ได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับครับ
เบาบับเหรอ
เบาบับนะ
ก็เขามาขุดด้วยอะไรด้วยก็อยู่ประมาณเนี้ย8,000 ถึง 10,000หน่อยๆแล้วแต่ไซส์แล้วแต่อะไรพวกนี้
อ๋อ โอ้
เขาขุดเองเลยเองหน้าสวนเลยนะ
อืม
เอาเยอะๆก็ตามราคากันไป
ถ้าทำป่าเฉพาะป่าเขานี่สวยมากเลยนะตอนนี้นะครับเนาะ
อืม
เนี่ยชุดนี้เป็นชุดนี้ เป็นบาฮีเหลืองครับ
อ๋อ
มาจากเพาะเนื้อเยื่อเริ่มให้ผลผลิต ตัดให้ผลผลิตไป
ใบฮีเหลือง
ครับบาฮีเหลือง เป็นเพาะมาจากเนื้อเยื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ให้ข้อมูล นิดนึงครับ
อืม
จบจากแม่โจ้เนาะ
ครับ
พี่ชื่อ
ผมยุทธศาสตร์ดีอ่ำครับ
ครับ ก็ดีอ่ำก็เป็น อยู่ในวงการเกษตรมานานเนาะ ทำไมตัดสินใจ ปลูกอินทผลัมอะครับ
ผมมองว่าพื้นที่อีสานน่ะและดินด้วยความแห้งแล้งเฉพาะในพื้นที่ของผมมันเหมาะกับอินทผลัม
ครับ
กับพืชตระกูลปาล์ม
ครับ
เป็นคนมีใจรักพืชตระกูลปาล์มอยู่บ้างแล้ว
ครับ
ครับ เลยก็หันมาปลูกอินทผลัมครับ
ครับ
ประกอบกับอินทผลัมผมคิดว่าเป็นพืชผลไม้ที่มีเสน่ห์
ครับ
ครับมีประโยชน์หลายอย่างครับณบ้านเรายังไม่มากเกินแต่ณชั่วโมงนี้ก็เริ่มมากแล้วครับ
อืม
นั้นจุดเริ่มต้นก็ได้ปลูกเริ่มปลูกประมาณสัก100 กว่าต้นครับ ส่วนนี้100 กว่าต้น
ปัจจุบันมีกี่ต้นนะครับพี่
ปัจจุบันมีประมาณสัก140 150 ต้นครับ
อืม
รวมๆกันไปโดยเน้นเป็นเพาะเนื้อเยื่อ ครับเพาะเม็ดจะเหลือน้อยละเหลือน้อยมากเพราะกลายพันธุ์ไม่ค่อยดีครับ
อืม ส่วนใหญ่ก็เป็นพันธุ์บาฮีใช่ไหมฮะ
ครับเป็นบาฮี
อืม
โคไนซี่บาฮีครับ
อ๋อ เป็น ราคายังไงบ้างไม่รู้ราคา กิ่งพันธุ์เลี้ยงเนื้อเยื่อ
<laughs> ก็ราคาก็อยู่ขนาดสักพันกว่าบาทไปถึง 2,000กว่าบาทนะครับ
อืม อ๋อ
ขนาดเล็กกล้าเนื้อเยื่อออกมาจากแลบเลย ไม่ขนาดเล็กมาก แต่ถ้าเกิดว่าไซส์ใหญ่ขึ้นมาก็ตามราคากันไป
ส่วนใหญ่เขา
ครับ
ประเทศอะไรครับที่ผลิตภัณฑ์ออกมา
ก็ส่วนมากจะมาจากแลบฝรั่งเศส
อืม
แลบอิหร่านอะไรพวกนี้ครับประมาณนี้เขาแลบทางอาหรับก็มีอยู่
ครับ
ครับ
อ๋อ
แต่ของเราเป็นจากแลบ DPD ครับเป็นจากฝรั่งเศสครับ
อังกฤษมีไหม
อังกฤษไม่มั่นใจครับไม่มั่นใจ
อ๋อฝรั่งเศสนะ
ลึกๆครับ
ก็ เชื่อถือได้
ครับเชื่อถือได้
อ่า บริษัทเขาอยู่แถวแถวในที่ไหนฮะ ที่ไปติดต่อ
เรา นำเข้าเราไม่ได้นำเข้าเองเราไม่ได้นำเข้าเองเราพ่วงเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับสั่งจากมาอีกต่อหนึ่งครับ
อืม อืม อืมครับ ก็ ถือว่าเยอะเหมือนกันนะในการลงทุนนะ
ครับครับก็พอ
ต้น 10ต้นก็ปาไปเป็น20,000แล้วนะ
<laughs> แต่ในทางตรงกันข้ามมันเขาก็อายุยืน
เออ อ่า
อยู่ได้70 ถึง 100 ปีถ้าเกิดเราดูแลดี ครับ
อืม ก็ถือ
ดูแลดีก็จะให้ผลผลิตได้ดีตลอด
ก็ถือว่าคุ้มทุนเนาะ
ครับ ก็คือคุ้มทุน
แล้วกี่ปีได้ผลนะครับ
ดูแลดีๆก็3 ปีขึ้นเข้าปีที่3 น่าจะได้ผล
อืม
ครับ
เราก็ ปลูกยากไหมครับวิธีปลูก
ไม่น่ายากครับไม่น่ายากแต่การดูแลจะละเอียดตอนปลูกไม่ยาก
อ๋อตอนปลูกไม่ยาก
ครับครับ
การดูแลละเอียด
การดูแลจะละเอียด
อ๋อ
เพื่อที่จะให้ได้ผลผลิตเขาอะครับ
อืม
ต้องได้ตามเวลาตามฤดูกาลเป๊ะ ครับ
เขาทนแรงแต่ว่าเขาก็ต้องการน้ำนะ
ต้องการน้ำครับต้องการแสงต้องการน้ำ
ขาดขาด
และที่สำคัญต้องการอุณหภูมิ
ขาดน้ำไม่ได้
ต้องการอุณหภูมิในการแตกจั่นนะครับการแทงจั่น
อ๋อ เขาต้องการ
ฤดูการแทงจั่นต้องอุณหภูมิต่ำกว่า20
อ๋อ
ครับต่ำกว่า 20 ต้องหนาวต้องหนาวครับหนาวก็ร้อน
หนาว ต้องหนาวนิดนึง ไม่งั้น ไม่งั้น ไม่ออกมา
ไม่ออกไม่ค่อยออกครับ
อืม
ธรรมชาติเขาเลย
อืม
โดยเฉพาะสายพันธุ์บาฮีครับ มีผลแต่ด้านอุณหภูมิแต่บางสายพันธุ์ก็จะออกทวายออกไกลๆหลายปีก็แสดงว่าไม่เกี่ยวอุณหภูมิมากเท่าไหร่
อ๋อ
ครับ
อืม อืม แล้วการรดน้ำรดเว้นวันยังไงฮะ
ครับ อินทผลัมต้องการน้ำมากวันละเป็น100 ลิตรนะครับ
อ๋อ
ของเราก็ให้ประมาณอาทิตย์ละ2 ครั้ง ถึง 3 ครั้งครับให้เฉลี่ยกันไปทีละ200-300
อืม
ลิตรประมาณเอา ให้ได้เฉลี่ยอาทิตย์ละ700-800
อืม
ลิตรครับ เพราะเกิดได้น้ำดีผมว่ามันงอกงามดีครับอินทผลัม
ต้นที่เห็นอยู่นี่อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ต้นนี้เข้าปีที่4ครับ4 ปีต้น
อื 4ปี
ตอนนี้โดนด้วงกินโดนด้วงกัดคอด้วย
ก็แสดงว่าเขา ออกผลมาแล้วปีที่แล้วก็ออกผล
ครับ ครับ ออกผลปีที่แล้วแต่ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะมันเป็นผลปีแรกผลปีนี้จะรสชาติดีขึ้น
อืม
เดี๋ยวเดินเรื่อยๆนะครับเนาะเดินดูข้างในเรื่อยๆ
อ่าใช่ใช่
ครับ ผมมองยิ่งอายุมาก อินทผลัมยิ่งอายุมากยิ่งรสชาติดี
อืม อ๋อ
ผลผลิตสูงสูงขึ้นรสชาติดีขึ้น
เห็นเขตนี้เขาปลูกเขาก็ได้เงินได้ทองเยอะ
ครับ
ได้ ต้นหนึ่งก็หลายหลายหมื่น
<laughs> ครับ ผมมองความรู้สึกว่าปลูกน้อยดูแลละเอียดแต่ดีได้ผลดีครับผลผลิตต่อหน่วยเยอะ
<laughs> อ๋อ
ปลูกมากดูแลไม่ทั่วถึงบางทีก็ เฟืองโดยใช้เหตุไม่ออกผลผลิตทุกต้น
มันเป็นดอกที่ มันเป็นดอก ไม่สมบูรณ์เนาะจะต้องมีการผสม
ครับ แยกเพศ
เออ ดอกแยกเพศ
ครับ แปลงนี้ก็เป็นแปลงบาฮีทั้งแปลง
อ๋อบาฮี
บาฮีมีโพไนซี่แซมอยู่ด้านริม
เริ่มคืนทุนได้ยังครับ
ก็ น่าจะคืนแล้วครับ คืน
<laughs> จริงเหรอโอ้ดีใจด้วย
<laughs> ครับครับ
<laughs> น่าจะคืนเลย
อันนี้ก็เป็น ผลผลิตล็อตสุดท้าย
อ๋อ
รอ
เออ
ครับรอการตัด
อ๋อ
ก็ได้อายุ
รอลูกค้าด้วย
รอก็ลูกค้าจองคิวแล้วครับรอตัดอย่างเดียว
เนาะ
ครับก็จะหมด
แล้วเรารู้ได้ไงเรานับวันยังไงอ่ะ
นับวันจากวันผสมครับ วันผสมแล้วเราก็ตัดตามสายพันธุ์
อ่า
บางสายพันธุ์ตัดต่ำกว่า150วันหลังจากการผสม
อ๋อ
บางสายพันธุ์ต้องเกินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ชิมเป็นหลักดูรสชาติอย่างนี้ครับ
เออ นี่นะ
ครับผมก็มองว่ายังใช้เวลาอีกนิดนึง
อืม อ๋อ
เนี่ยอายุยังไม่นั่นสี เขียวแต่พอได้ชิม
ลูกสีน้ำตาลนี่คืออะไร
ลูกสีน้ำตาลคือลูกสุกเต็มที่ครับฉ่ำ
แสดงว่าเขา เริ่มส่งสัญญาณว่าแก่แล้ว
แก่แล้วครับ
สุก
ครับสุกแล้วสุกอย่างนี้คือสุกแห้งคาต้นที่ดี
กินได้ไหมฮะ
กินได้
โอ้กินได้เลยอืม
ครับแห้งขนาดนี้ที่อาหรับจะไปตากแดดทำเป็นผลแห้ง
อืม
แต่สายพันธุ์เรามันน่าจะไม่ดีเพราะมันเป็นพันธุ์กรอบจะอมน้ำเยอะ เวลาไปตากแห้งจะไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ฉ่ำยังฉ่ำน้ำอยู่
อ๋อ อืม ทำไมต้องห่อด้วยครับ กัน
ห่อ อันนี้คือกันแมลงครับแมงวันทองช่วงแรก ครับแมงวันทองช่วงเข้าหวานนะครับ
อ๋อ
แมงวันทองมาแล้วก็
อืม
อันนี้ห่อช่วงท้ายตอนที่กันแดดกันฝนเพื่อสีผลที่สวย ครับ
อืม
การห่อมีสองชั้น
อืม
ห่อแล้วก็มีการมัดอันนี้ต้องมัดกัน ยึดน้ำหนักกันหัก
อืม อืม
ให้มันยืดหยุ่นไง ชิม
ครับครับ
นี่คือวิธีแล้วก็วิธีกินที่น่าจะอร่อยคือกินตาม แนวอย่างนี้
ครับ ตามแนว
จะอร่อยฮะ
แนวนอน
ครับแน่นอน
อืม
หนึ่งไม่จางเม็ดสองไม่จางคั่ว
อืม
สามคือรสชาติมันจะสม่ำเสมอมีทั้งฝาดและหวานอยู่ใน จุดเดียวกัน
อืม
แต่กัดอย่างนี้ผมคิดว่าจางเม็ด จางคั่ว
อืม
ครับ บาฮี
แล้วต้นที่แตกแขนงออกมาเนี่ยเขาหมายความว่า
คือหน่อครับ เป็นหน่อ
อ๋อเป็นหน่อใช่ไหมฮะ
ครับเป็นหน่อรูป
อืม
นี่รอผมก็จะตอนในฤดูกาลเนี้ย ตอนเพื่อขยายพันธุ์
อืม อืม
การขยายพันธุ์อินทผลัมมี3แบบอะครับ
แบบไหนบ้างครับ
มีจากการเพาะเม็ด
ครับ
มีจากหน่อ
ครับ
แล้วก็มีจากเพาะเนื้อเยื่อครับ3ชนิด
หน่อหน่อคือยังไงครับ
จากหน่อคือต้นลูกที่แตกแขนงออกมาจากต้นแม่ครับ
เรามีวิธีการขยายพันธุ์ยังไง
ก็จะตอนจะบากแล้วก็ห่อหุ้มเหมือนการตอนทั่วไป
บาก อ๋อ
จะบากที่คอส่วน แล้วต่อนะครับ
บากให้เป็นแผล
ให้เป็นแผลแล้วก็หุ้ม มีน้ำยาเร่งรากแต่แล้วก็แยกออกไป หน่อที่ได้ก็จะเหมือนต้นแม่ทุกประการ
แล้ว
ครับ
กี่วันถึงจะรากออกมาเต็มเนี่ย
บ้างก็ว่า45วันบ้างแล้วแต่การดูแลครับผมเคยตอนประมาณ45-60วันน่ะก็จะได้ผลก็แยกเอาไปชำต่อ
อืม อืม อืม
ครับ
ก็ มีวิธีการที่ ทุกคนไม่ค่อยรู้กันนะวิธีการขยายพันธุ์บางทีก็จะไปซื้อกันจากเนื้อเยื่ออย่างเดียวมีวิธีการตอนด้วย
ครับ
ระยะห่างที่ดีระยะห่างเท่าไหร่ครับ
น่าจะ8 คูณ 8นะครับ
อ๋อ
ระหว่างแถว8 ระหว่างต้น8
ยี่ 25ต้นต่อไร่
25ต้นต่อไร่ ครับปลูกสับหว่างให้ได้แสงยิ่งดี
อืม อ๋อ
ครับ
ก็คือต้นหนึ่งสามารถทำเงินได้ ประมาณ ถึง50,000ไหมต้นหนึ่งอะ
บางสายพันธุ์ได้นะครับบางสายพันธุ์กับความสมบูรณ์เต็มที่เนี่ยถ้าเกรดดีๆต้นหนึ่ง
อืม
มันร่วม70-80 โลครับ
อืม
และเกรดดีขายได้500อย่างเงี้ยครับ มันก็น่าถึงหลักแต่ไม่ถึง
อ๋อ
50,000 เท่าไหร่แต่บางสายพันธุ์ได้อย่างโคเนซี่
อ๋อ อืม
บางช่วงกิโล600-700บางช่วงกิโลพันกว่านอกฤดู ก็อาจจะได้ต่อต้น
อืม อืมเคยต้นหนึ่งได้200 กิโลเคยไหมเคย
ของผมไม่เจอครับแต่บางสวนที่สมบูรณ์บางต้นน่าจะมี
ยัง อืม
อายุได้น่าจะมีครับ
อืม ก็ถือ
เพราะทลายหนึ่ง สมบูรณ์ทลายหนึ่งถึงร่วม10 โลขึ้นนะครับ
อ๋อก็ถือ
บางต้น10 ทลายก็มี
ครับ
ครับ
10ทลายทลายหนึ่งประมาณกี่กิโลนะ
ทลายหนึ่งประมาณ10 ถึง 12 โลเถอะใหญ่เต็มที่10 ถึง 12 โล
อ๋อที่ผมจะขอซื้อนี่คือทลายเดียวสิ
ทลายเดียวที่เล็กๆ 4-5 โลก็พอมี
สิบ สิบ
อย่างเงี้ยประมาณ4 โล
อ๋อ
ประมาณนะ3 โลกว่า4 โลประมาณจากสายตาครับ
อืม ขายโลเท่าไหร่ครับ ส่วนใหญ่
ผมขายหน้าสวนจีเนี้ยครับ
อืม
มันราคามันขึ้นลงตาม ตลาดที่ความต้องการของ
อ๋อ
demand supply ประมาณนี้ ปีนี้เลยก็ราคาไม่เต็มที่โควิดด้วยผมขาย 450 เกรดดีเลย
อ๋อ อ๋อเป็นจังหวะจังหวะนะ
เป็นจังหวะครับเป็นจังหวะ
อืม แต่บางจังหวะก็ได้ถึง500นะ
ก็ได้500ครับ
อืม บางจังหวะก็อาจจะ400
ครับ
300กว่าอะไรทำนองนี้นะ
แล้วมันตามคุณภาพ
อืม
ด้วย
อ๋อมี ตามคุณภาพ
อันนี้ตัดเกือบหมดแล้วผมพามาดูทลายใหญ่ทลายน่าจะเห็นอยู่อะทลายนี่น่าจะ6-7
อืม
โล ลกหน่อยลกหน่อย ท่านด็อกเตอร์มาเที่ยวหาเลยลกหน่อย
<laughs>
อันนี้ก็ถือว่าทลายพอประมาณนะครับเนี่ย
เออ นะ
ทลายพอประมาณอันนี้ประมาณ6 โลกว่า 6-7 โล
อ๋อ ครับ
ถ้า10ก็จะขึ้นใหญ่กว่าเม็ดใหญ่
โอ้โห ลำต้นก็ไม่ใช่น้อยนะ ใหญ่โตมโหฬารนะครับ
ครับ
และการตัดแต่งมีการวิธีการยังไงครับ
ก็ จะตัดแต่งช่วงหลังเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ
อ๋อ
หลังเก็บเกี่ยวผลผลิตกันละต้น การให้ผลผลิตจะให้ปุ๋ยดูแลสวนล้างสวนดูแลสวนตลอด
เออ ตัดให้
นี่ก็จะเริ่มหลังจากเก็บเกี่ยวก็จะตัดครับ
ตัดให้ ใบที่มันตกลงมา เราก็ตัด
ครับเอาออก แต่ก็จะพยายามจะเก็บใบสมบูรณ์ได้มากที่สุด
อ๋อ อืม
เพราะผมมีความรู้สึกว่ายิ่งเอาใบออกต้นยิ่งชะลูดขึ้นสูง
อืม
ยิ่งเลี้ยงใบสมบูรณ์ไว้ตลอดอย่างเงี้ยครับต้นมันจะอ้วนมีความอ้วนขึ้นตลอด
อืม อืม
ผมมองว่าต้นอ้วนน่าจะทำให้ท่ออาหารใหญ่
มันสูงมากก็เก็บเกี่ยวลำบากนะ
เก็บเกี่ยวลำบากครับแล้ว ผลผลิตลูกเลิกน่าจะไม่ค่อยดีเพราะมัน ลำต้นไม่อ้วน
อืม โอเคก็ฝาก ข้อคิด แนะนำ ผู้ชมทางบ้านนิดนึง สำหรับวงการอินทผลัมที่จะตัดสินใจปลูกอินทผลัมนะครับ ฝากนิดนึงครับพี่
ครับก็ก่อนปลูก ศึกษาเรื่องสายพันธุ์ให้แม่นครับให้แม่น แล้วก็ลงมือปลูกครับเพราะว่าสายพันธุ์ผิดก็จะล้มเหลวแล้วก็เสียเวลามากเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลา การเลือกสายพันธุ์ที่ดีก็ชนะ ประสบความสำเร็จไปละ
อืม
70% ครับ
ก็ให้ความสำคัญกับสายพันธุ์
สายพันธุ์ดีเป็นหลักครับแล้วก็ สายพันธุ์ครับ
ส่วนวิธีการปลูกอะไรต่างๆก็ไม
เรี่ยนรู้ได้ครับเรียนรู้ได้ตลอดครับปรับปรุงไปตาม
ซับซ้อน เรียนรู้ได้
รู้จักหลัก พฤกษศาสตร์เขาก็จะปรับปรุงได้ตามเนี้ยไปเรื่อย
อืม
ครับ
แต่ถ้าสายพันธุ์ผิดก็ถือว่า ผิดพลาดเลย
ลงทุนผิดพลาดเลย
ผิดพลาดเลย
ครับ
อืม เห็นพี่ปลูกต้นอะไรด้วยนะ
ผมมีต้นเบาบับสลับอยู่ครับเบาบับ
เออ เหรออ๋อเบาบับนี่เป็นต้นไม้ยังไงครับ
เบาบับเป็นไม้แอฟริกาครับ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม้แบบแอฟริกาแล้วพอดี
เดี๋ยวพาไปดูนิดนึงพี่
ได้ครับพอดีได้เม็ดพันธุ์มาจากเพื่อนเอามาฝาก
อืม
ก็ได้ขยายกัน
อ๋อ กี่ปีแล้วครับที่ทำเบาบับอยู่
เบาบับชุดนี้อายุก่อนก็เข้าปีที่5ปีที่6แล้วครับเนี่ยเพราะว่าทยอยปลูกไปเรื่อยทยอยปลูก
อ๋อ อ๋อ
ปีที่5ปีที่6
เราก็ขายเป็นไม้
ไม้ประดับครับ
อะไรนะ ไม้ประดับ
ไม้ประดับเป็นหลัก
เขาก็มาล้อมเอาไป
ครับให้มาล้อมาไป
อืม อืม
ครับ แต่อีกจุดหนึ่งก็อยากทำเป็นสวนป่ามีความรักป่า
อืม อ๋อ <laughs> มีความรักป่าก็คือ
<laughs> สวนป่าครับ
สร้างรายได้ด้วย
ครับ
แล้วก็เราก็ได้ชื่นชม
ครับ ผมจะเลี้ยงลำอย่างเงี้ยครับเนี่ยให้มันลำใหญ่
ดูแลไปด้วยสิ อืม อืม
เลี้ยงลำใหญ่ให้ใหญ่อ้วน ที่วาดแปลนไว้นะครับ
ก็ถือว่า
อยากเลี้ยง
ทำรายได้ได้ดีนะ
ครับ
เป็น ไม่ ไม่ถูกเลยนะ
ครับ
ค่อนข้างที่จะทำราคาได้ดี
นี่เลยครับ
โอ้
ให้ใหญ่อ้วนขึ้นได้ลักษณะนี้
อืม อ๋อ
ยามเมื่อผมอายุมาก
ครับ
ผมก็จะเจาะหมักไวน์อินทผลัม
อ๋อ <laughs> โอ้เป็นไงเป็นไงไอเดีย
ให้ด็อกเตอร์มาชิม <laughs>
<laughs> ไอเดียสุด
ใส่ก๊อกเลย
เออ
ชิมไวน์อินทผลัม
เออ
ครับ
<laughs> แล้วเนื้อไม้เขาเป็นสีขาวเนาะ
ครับเป็นไม้เนื้ออ่อนครับเป็นไม้เนื้ออ่อน
อ๋อไม้เนื้ออ่อน
ไม้เนื้ออ่อน ผล
เพื่อความสวยงามอย่างเดียวหรือว่าเขาเอาไปทำ
ก็มีประโยชน์ทุกสัดส่วนของเขานะครับเนี่ยแอฟริกาใช้มีประโยชน์
อ๋อ อืม
ผลของเขามีวิตามินซีเนื้อเขาครับวิตามินซีสูงกว่า
อ๋อมีผลด้วย
มะนาว7 เท่าตัวครับ
อืม
มีคอลลาเจนสูงคอลลาเจนสูง
แสดง อ๋อแสดงว่าเปรี้ยวจี๊ดเลย
เปรี้ยวจี๊ดเลยกินดีชงเป็นน้ำกินดีครับ
เออ แล้วที่สวนนี้ออก
ใบก็มีสารต้านมะเร็ง
อ๋อ
ต้านอนุมูลอิสระมะเร็ง เปลือกสามารถใช้เป็นปอครับเนี่ยพ
อืม
วกอาหรับพวกอยู่ตามทะเลทรายพวกแอฟริกาครับ
อ๋อ
แอฟริกา
อ๋อใช้เป็นเชือกนะ
ใช้เป็นเชือกเป็นปอครับ
อืม
ดึงเส้นเลย ดำรงชีวิตอยู่ได้เขาขุดโพรงนะขุดโพรงอยู่มันก็อยู่ได้
อืม
อยู่กับมันได้
แสดงว่าระบบท่อน้ำท่ออาหารเขามีความแข็งแรงมาก
ครับครับ
อืม บอก
จากรู้มาคร่าวๆก็คือจุน้ำตอนเติบโตเต็มที่ได้เป็นแสนลิตร
อือหือ
ในลำต้นเขาสามารถมีน้ำปริมาณน้ำความชื้นนะครับได้เป็นแสนลิตร
ครับ
ก็น่าจะเก็บกักความชื้นให้พื้นที่ได้
อ๋อน่าสนใจมากไป ก็เป็นแนวคิดนะครับสำหรับ ท่านผู้ชมเกี่ยวกับวงการเกษตรก็ถ้าจะปลูกเบาบับ เอาไว้สร้างรายได้แล้วก็อนุรักษ์ป่าเนาะ
ครับ
จะได้ ฟอกอากาศไปด้วย
ครับ
<laughs> สำหรับวันนี้ก็ได้ข้อมูลพอสมควรนะครับก็ขอขอบคุณพี่โป้มากนะครับ พี่โป้แม่โจ้เนาะ
ครับ
<laughs> เป็นที่รักของน้องๆ
<laughs>
<laughs> แม่โจ้
แม่โจ้50บ้านกลาง17
ได้ไป คืนสู่เหย้าแม่โจ้บ่อยไหมครับพี่
บ่อยครับบ่อยครับบ่อย
เออไม่ขาดเลยนะ
ครับ
<laughs> สำหรับเพื่อนๆทีมนครสวรรค์ก็แวะเวียนไปหานะ
ครับไปมาหาสู่กัน
<laughs> ครับ
ครับเด็กเกษตรเป็นเพื่อนแล้วอยู่ในสายเลือดครับอยู่ในสายเลือด
ก็ เออ
ไม่ออกคลายไม่ออก <laughs> เข้าเส้นเลือด
<laughs> แล้ว หวงเบอร์โทรไหมเนี่ยมีคนโทรเข้ามาติดต่อ
ก็ยินดีครับเดี๋ยวฝากด็อกเตอร์ไว้ครับยินดียินดีครับยินดี
กับ เบอร์พอบอกได้ไหมครับ
ได้ครับ081ครับ142